และวันนี้คงจะเป็นคำตอบแล้วนะคะว่าทำไมเราต้องมีเวที UIU เพราะนี่คือความแสดงออกถึงความเท่าเทียมและศักยภาพของทุกคน ไม่ว่าจะเพศไหนหญิงชายทอมดี้กระเทยหรือใครก็ตาม ไม่ใช่ตัวตลกอีกต่อไปค่ะ เขาคือคนที่มีศักยภาพค่ะ และสมองของพวกเธอที่ได้ปรากฏออกไปแล้วนะคะ พี่ปุ้ยนั่งดูนั่งชมอยู่แล้วก็ขนลุกนะคะว่านี่แหละค่ะคือความเท่าเทียมแห่งความเป็นมนุษย์ แล้วก็อยากจะเป็นขวัญและกำลังใจทุกคนนะคะว่าไม่ว่าคุณจะป่วย คุณจะท้อแท้หรือคุณจะถูกกีดกัน คุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามในชีวิต passion และความฝันในหัวใจของเราทุกคน เป็นสิ่งที่มันมีค่าและมีพลังมาก ขอให้เก็บมันไว้แล้วก็สู้มันต่อไปนะคะ อะไรต่างๆในชีวิตมันจะคลี่คลายไปได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแม่ปุ้ยด้วยนะครับ